รีวิวชุดกรองนะครับนี่เป็นของซิ่งสเต็ป2เป็นตัวเก่านะครับผมเป็นยุคแรกๆนะครับผมของซิ่งวันนี้ติดตั้งที่มหาราชนะครับอยุธยานะครับผมเรื่องกรองใหญ่จะได้เปรียบตรงที่ว่าช่วงดึงคันเร่งนะครับดึงไวกว่าเดิม มาดูด้านในกรองเราก่อนนะครับผม ช่างเคยบอกไว้ว่า กรองอากาศที่ดีต้องมีระบบกระจายฝุ่นนะครับมันจะช่วยให้ ฝุ่นเข้าไปในกรองนะครับ ได้ ทั่วกันนะครับผมกระจายฝุ่นก็คือถ้าเราไม่มีระบบกระจายฝุ่นด้านในจะไม่ให้ดูนะครับจะพูดเป็นวิทยาทานให้ฟังเฉยๆ ถ้าเราไม่มีระบบกระจายฝุ่นมันจะตันเป็นวงเป็นวงอยู่นะครับแต่ถ้ามีระบบกระจายฝุ่นคือมันจะตันนะฮะมันจะกระจายฝุ่นทั่วในชุดกรองนะครับผมชุดกรองตัวนี้ไส้ความลึกอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับผม เป็นไส้2ชั้นนะครับผมนี่ฮะไส้2ชั้นชั้นนี้ถอดล้างได้นะครับผม อันนี้นี่ฮะการใส่กรองของช่างบิ๊กง่ายๆนะครับผมเอากรองใส่ไป ไม่ต้องใช้น็อตหลายตัวนะครับผมตัวนี้ทำสปริงให้ใส่สปริงเข้าไปนะครับผม ทำง่ายนะครับผมออกแบบง่ายๆนะครับจากการใช้งานจริงนะครับผมไม่ต้อง ใช้น็อตหลายตัวทำไปทำมาขี้เกียจขันนะครับผมก็ใช้สปริงดันได้นะครับผมดันแล้วก็จะแน่นพอดีนะครับผม เราใช้ฝาตัวเดียวดันเลยนะครับผม แน่นพอดีเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใครที่ใช้กรองอยู่แล้วอยากไปทำตามก็ทำได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่แนะนำนะครับผมเป็นสปริงนะครับผมสปริงดันกองเล็กนะฮะ กองใหญ่ดันกองเล็กนะครับผมก็เป็นระบบกระจายฝุ่น นะครับทำให้เรียบร้อยนะครับผม แพงแต่จบนะครับผมรับประกันว่าดีแน่นอนนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่สาวกรถไถส่วนใหญ่จะขี้เกียจกันนะครับผม มีน็อตหลายตัวก็ขี้เกียจขันนะครับผมขันไปขันมาน็อตหายน็อตอะไรบ้างสรุปมีตัวเดียวนะครับผมจบที่สุดแล้วนะครับผมก็ใช้งานนะครับขันสปริงเข้าไปได้เลยนะครับผมแน่นโอเคเรียบร้อยนะครับผมด้านบนผมทำเป็นแบบกองใบพัดให้นะครับผมยึดกับเสาค้ำนะครับผมแบบนี้จะไปเชื่อมหน้างานนะครับผม ก็ชุดเป็นงานพับนะครับผมเป็นงานพับนะครับใส่ น็อต4ตัวตรงรุ่นนะครับผมยึดแล้วก็ลูกค้ามีท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเป็นชุดเทอร์โบของช่างบิ๊กนะครับผมก็มาทำการแก้ไขให้จะใส่ได้ทั้ง ชุดกรองแล้วก็ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับลั่นๆนะครับผมล้อไม่ติดนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมจัดให้สวยๆเนียนๆอยู่แล้วนะครับผมก็มาดูฟอร์ดนะครับนี่ก็มาทำกรองสแตนเลสฟอร์ดนะครับผมก็เป็นลูกค้าเก่าเรานะครับผมที่ทำโบให้เมื่อปีก่อนแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไส้ใหญ่นะครับตัวนี้เป็น12นิ้วนะครับผมของกองรถบรรทุกเลยนะครับผม เป็นของ Isuzu Rocky นะครับผมลูกค้าไปหาซื้อไส้มาใส่ได้หาง่ายนะครับผมแต่ตัวนี้ช่างยังไม่ได้ทำระบบสปริงดันนะครับผมยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ด้านในเห็นไหมเนี่ยจะเป็นตัวกระจายฝุ่นนะให้ดูแค่นี้พอแหละ มันเป็นไส้2ชั้นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมใครสนใจยังไง ก็ติดต่อเข้ามานะครับผม คันในบางคน คันก่อนเนี่ย มึงนี่ ทำขายึดอะไรให้นะครับผมครบพร้อมใช้งานนะครับผมประมาณนี้ถูกและดีไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ